โอ้ย เว้าถึงไอ้ศูนย์นี่ อุ๊ย คันสิว่าอั่นใหญ่ศูนย์นี่ก็เลาก็อันนั้นโพดเนาะเลาก็บ่ได้ว่าเฒ่าปานใดดอก เห็นก็ว่าก็เล็กก็เว้าเกินไปบักห่านี่ว่าใหญ่ศูนย์ว่าซั้นต้องฮ้องไอ้ศูนย์นี่แหละจั่งคือ เว้าถึงเลาแล้วก็รู้สึกถูกชะตากับเลาอยู่เดะ เว้าเป็นคนเว้านัวหัวม่วนจั่งซั้นจั่งซี้ หือ เห็นว่าเลาก็บ่ได้ขี้ร้ายดอกเนาะ กิริยาท่าทางก็ดีอยู่ ก็เว้านำเราแบบ โอ้ย คือสิ คือสิมีความ คือสิรักเราอยู่ดอกเบิ่งหวา แต่ว่าเราก็ อืม บักเล็กมันอยู่บ่วะ สิต้องมาถามข่าวบักเล็กว่า เออ เลาเว้าถึงเราว่าจั่งใด เลาเป็นจั่งใดข่าวคืบหน้านะ แต่ว่าคันสิเว้าถึงเลาเนาะ อั่น เลาสิเฮ็ดได้คือคำเว้าบ่น้อ อิหยัง เวียกก็เก่ง ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอันนั้นว่าซั้น อู้ย อยากพ้อหลายอันนั้นล่ะ คือสิเก่งปับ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 คือกรีดยางนี่ เพิ่นว่ากรีดยางนี่ โอ้ย เร็วปับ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  ประสายางเจ็ดแปดร้อยนี่ โอ้ย บ่พอชั่วโมง อุ้ย อยากพ้อเดะเนาะ อืม เล็กนี่มันได้ข่าวคืบหน้าหยังบ่น้อ น้อเนาะ แต่ว่าคันสิเว้าไปแล้วเนาะ คันเราคิดหลายก็ มันก็เฒ่าแล้วคือว่านั่นแหละ เราก็บ่ต้องคิดหลายดอก เบิ่งเบิ่งกันไปนี่ล่ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่าเลาสิจริงจังกับเราส่ำใด เราก็ผ่านมาหลายคนแล้ว ลองเบิ่งอั่นไอ้ศูนย์นี่ คันเลาจริงจังเราก็สิจริงจังอยู่ดอกหวา อืม บักเล็กอยู่บ่วะ เฮ้ย โอ้
มาเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอีใจ ดีอืมอืมอืม อืมเป็นดี ยิ่งอุ้ยเออเฮ้ยอย่าหักบออืมอืมเป็นดีอืมอืมเป็นนี้มันเนาะอืมอืมเป็นดีอืมอืม
เอ้า
อืม
มันก็นี่บ่เฮ็ดอิหยัง
เว้ย ทำไมยังไม่เก็บ
เอ้า ก็มาหามึงนี่ล่ะ
ผมหาคนเฮ็ดอิหยัง
เอ้า อันละเรื่องที่มึงเว้าไว้แหมว่าจั่งใดบักอันนี้
เรื่องหยัง
เอ้า ทำเป็นบ่รู้ โอ๊ย มึงจำบ่ได้บ่เดียวนี่
โอ้ยเรื่องหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้า อันก็เรื่องอัน ผู้บ่าวแหมบักอันนี้
เอา เอ้า ก็คือคุยกันแล้วซั่นน่ะเป็นไดซั่นน่ะ
โอ้มันบ่มีข่าวคืบหน้าอิหยังแหน่บ่กับเลาหั่นแหม
ฮึ เอ้า ก็ตีก็เจ้าว่าเฒ่าว่าเฒ่าจังซั่นน่ะ
เอ้า อันเฒ่าก็เฒ่าแต่หน้าดอกติว่ากูว่านั่น
เฮ้ย โอ้ โอ้อยู่นี่เบิ่งดูเราย่างมาหาข่อยมื้อนั้นออกจากเจ้ามานั่นนั่งกินต้มไก่เราเมาเหล้าแอ้แอ้อยู่
บ่
เออ
มึงล่ะว่าจั่งใดอีกเลาบอกถึงหน้าว่าจั่งใดบักอันนี้
เราว่าอู้งามเล็กงามเพิ่นว่า
บ่
เออ
เฮ้ยใครแน่ซะนะ
แต่ว่ากูเบิ่งแล้วล่ะ
ว่า
หน้ามึงบ่มักกูดอกเพิ่นว่า
เอ้า
เอาคือว่าจั่งซั้นกูว่าหั่นน่ะ
อืม
เราตีว่ากูเฒ่าว่าซั่น
อุ้ยเฒ่าก็เฒ่าแต่หน้าอย่างอื่นบ่เฒ่าดอกบักอันนี้
เฮ้อ เจ้าคือบ่ตอบรับเขาในที่แรกซั่นเจ้าคือปฏิเสธเขาเฮ็ดอิหยัง
อุ๊ยเนาะอันกูก็คิดแล้วคิดอีกนอนคิดนั่งคิดบักอันนี้
บ่
เออ อืมก็คิดเบิ่งเอาโลดบักอันนี้บ่ถามไถ่อิหยังถามฮอดค่าดองจั่งซั้นจั่งซี้มีแต่สิเอาอย่างเดียวเฮ้ย
อืม ฮึ โอ้ เห็นหน้ามื้อแรกแล้วสิเอาเลยน่ะ
เออ ถูกแล้วจบแล้วถูกตาจั่งซั้นจั่งซี้แหม
บ่
แม่น
อุ้ยแม่นเด้เนาะ
เออ
บ่เราจู่โจมเลยน่ะ
ว้าย
แต่ว่าเราก็บอกอยู่ดีนะเกียรติ
ว่า
อุ้ยมักเอกเล็กกูมักแล้วเพิ่นว่า
บ่
เออกูสิสละโสดเพิ่นว่า
อุ๊ย อันหน้าเบิ่งเลาหั่นก็หน่วยก้านก็พอใช้ได้อยู่ดอกเหล็ก
บ่
อืม แต่ว่าอันเสียอยู่อย่างเดียวแหม
เป็นหยัง
อัน มันสิคือหน้าตาบ่บุอันนั้นหั่น
เฮ้อ โอ้ย
กิริยาท่าทางบักอันนี้
บ่
เออ
เออใครเนี่ยอยู่ซั่นน่ะ
โอ๊ยมึงก็คิดไปไส
โอ้ยเดี๋ยวจักแล้วเนาะ บ่ก็คิดไปแล้วมาไล่แล้วเนาะ
เฮ้ยอันสำคัญดีเหล็กเลาว่า
ว่า
อันยางเลาก็เป็นผู้กรีดเองอิหยังก็เป็นผู้เฮ็ดเอง
เออ เออ
น้านี่คันได้กับเลานี่สิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยว่าซั้น
บ่
เออ
เราก็ว่าจังซั่นกับข่อยก็คือกันนะเกียรติ
บ่
เออ
โอ้มึงอยู่ใกล้อั่นสวนติดของมึงนั่น มึงเบิ่งท่าทางเลาเป็นจั่งใดซั้นน่ะ
ห่วย เราก็เฮ็ดเวียกคักอยู่เด้
บ่
เออ
แต่ว่าเลาบอกน้าเดะว่า
ว่า
เลามีเมียมาแล้วสี่คน
เนาะ โอ้ แต่ว่าเราว่าโสดเราโสดมานี่ห่วย เกือบยี่สิบปีแล้วเราว่า
เอ้า ซั้นบ่คือว่าจั่งซั้น
เออ เราว่าโสดมานี่ยี่สิบปีแล้ว เว้ยเมียสามสี่คนก็บ่แม่นเราถิ่มเราปาไปแล้วบ่เนาะ
จักแหล้วบักอันนี้
บ่
น้าล่ะย้านอื้อ
บ่
สำคัญเดะ
ว่า
เราถามว่า เอ้าเป็นหยังคือเลิกคือปะกัน
อืม
มึงรู้บ่เลาว่าจั่งใด
ว่าจังได
ทนอันนั้นบ่ได้ว่าซั้น
อือ อัน ว่าอยู่นี่แล้วเอาดู
อื้อ
เฮ้ย
พอนั้น
โอ้ แล้วมันเป็นยังไงนี่
เอ้า น้าก็เลยตัดสินใจเนี่ยว่าสิอยู่กับเรา
เฮ้ย โอ้
กูอยากพ้อเนาะบักอันนี้
เอ้ย ว่าอยู่เนียนฟังหลายประโยคหลายข้อนี่บ่เอาเอาข้อเดียวนี่มาเถอะ
บ่ซั่นละ
เฮ้ย
อืม โอ้ น้าก็จักปีแล้วบักนี้บ่เคยพ้อจังซั่น
โอ้ย
แม่นบ่ซั่น
แต่แต่ว่าก็ดีเด้
หือ
เรากรีดยางนี่เร็วอีหลีเด้
บ่
อือ
เฮ้ย เฮ้ยบ่อยากพ้อ
โอ้กูมาเงินแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอ้าเงินอีหยังบักอันนี้
เออคักเนาะ
มึงอีสาติ
บ่ล่ะก็บ่อิจฉาล่ะเนาะ
เฮ้ย โดนๆเทื่อบักอันนี้
อือ
แม่นบ่ซั่นคนเขาเว้าจริงทำจริงกูก็อยากพ้อจั่งซั้นแหมเหล็ก
บ่
เออ
โอ้ยก็อย่าฟ้าวตัดสินใจก็เบิ่งกันไปก่อนได้ไหมเว้ยเห็นว่าก็ได้
เอ้า ก็ถามไถ่ข่าวเลาเป็นจั่งใดซั้นดอก
บ่
เออ
อู้เจ้าฮ้องค่าดองหลายปานใดล่ะนะเกด
ฮะ
เจ้าสิฮ้องค่าดองเขาหลายปานใดล่ะ
ห่วย อันสำหรับน้าก็ บ่ได้อยากให้มันเรื่องมากเรื่องยากแล้วเหล็กเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้
อันพอไปก็สิไปพออยู่ก็สิอยู่นำเลาหั้นล่ะ
ฮึ เอ้าเว้าอยู่นี่ค่าดองก็สิว่าบ่เอาเด้อบ่นี่
เอ้าก็เอาอยู่แต่ว่าก็เอาหลายจักเลาสิเอาเงินมาไสมาแต่งเนาะบักอันนี้
บ่
เออ
โอ้ ตายบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาตกใจอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ห่วย อันมักหม้องเลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งๆนี่ล่ะ
อุ้ย
กรีดยางปั๊บๆๆๆๆว่าซั้นเลาว่า
บ่
อุ้ยกูละคิดฮอดวะ
เฮ้ย โอ้ยเว้าพื้นเพิ่นก็แล้วแต่นักเกียรติดอกเสียวก็เอาบ่ได้ว่าดอก
เอ้า บ่แม่นเดะเหล็กน้าน่ะก็ฟังก่อนบ่แม่นมาเลยสิลุๆๆเอาโลดเนาะบักอันนี้
บ่
อืออย่างน้อยๆกูก็ต้องบอกพ่อบอกอั่นแม่มึงก่อนเดะ
บ่
แม่น
โอ้ยข้อยว่าบ่ต้องไปบอกเลาแล้ว
เอ้า มึงคือว่าจั่งซั้นบักอันนี้
เอ้าข้อยไปขึ้นไปหาเลาอยู่เทิงภูอยู่เทิงวัดเมื่อคืนมื้อคืนนี่ข้อยเพิ่งลงมาฮอดนี่
บ่
เออ
เอาแล้วว่าจั่งใดบัดทีนี้พ่อมึงแม่มึงหั้นแหม
ข้อยคิดว่าสิบ่คือแล้วล่ะมันก็อยู่การตัดสินใจอยู่กับเจ้าแล้วล่ะบัดทีนี้
เอ้า คือว่าจั่งซั้นบักอันนี้บ่คือจั่งใด
หวย ไปฮอดแล้วโกนหัวโล้นห่มผ้าเหลืองเลยเด้
หือ พี่อ้ายอะน่ะ
เออ
เอ้า เออเลาคือเฮ็ดจั่งซั้นบัดทีนี้
จักแล้วเราว่าให้กูอยู่ในผ้าเหลืองสักพักหนึ่งก่อนเด้อว่าซั่น
โอ้ อย่าว่าเลารู้ข่าวเด้ออั่นเหล็ก
ฮู้ข่าวว่าหยัง
รู้ข่าวว่าน้าคุยกับผู้บ่าวเนี่ย
ว้ายเราสิไปรู้เรื่องอิหยังเขาบ่ได้เว้าเนาะ
บ่
เออ เราว่าขอปลงว่าซั่นเราว่าให้อยู่ในผ้าเหลืองในวัดในว่าสักพักสักคราวก่อนเราว่าหั่นน่ะ
ขอปลงว่าติ
เออ
โอ้ เลาสิซึ้งรถพระธรรมเด้เนาะ
อาจสิจังซั่นตัวอีแม่ก็ บวชชีไปเลยเด้
แม่มึงนี่ทั้งพ่อทั้งแม่มึงพู้นน่ะ
เออ
เอ้ามึงบ่ไปบวชนำพ่อกับแม่มึงบ่
เฮ้ย บ่อยู่นี่เจ้าก็ไปบวชนำเราเป็นหยังล่ะซั่น
เว้อ บวชตั้งไหนบักอันนี้กูสิแต่งงานอยู่แหม
เว้ย โอ้กะว่าเสียวอีหลีบ่เท่าๆกันได้
ว้าย ซ้อมีคนมามักมานท่านหายแล้วบักอันนี้
อือ
หาเว้ามึงก็ มึงเศร้าเว้าเด้อว่าเฒ่านี่
โอ้ย ข่อยว่าพ่อไปเข้าวัดกับอีพ่อกับอีแม่ล่ะไป
โอ๊ย กูนี่สู้ตายเด้อสิบอกให้เรื่องนี้
อือ สู้ตายเลยนะ
เออ
โอ้ยบ่เบิ่งสังขารเจ้าของแน่นอนเนาะ
มึงอะนะมึงอะนะโตกินไก่อะนะ
เออ ง้อมาหายังข่อยบัดที่นี่
เอ้า ก็อาเตี้ยนั่นเด้บักอันนี้มึงกูเห็นมึงจอบซองจอบซองเขาอยู่
โอ้บ่
เออ
เออมือนั่นล่ะ
ว่า
อุ้ยข่อยไปจอบเบิ่งเนี่ยล่ะ
มึงอย่ามาเว้าต่อไอ้มึงบอกว่าสิขึ้นไปเบิ่งไปเอาไก่อันนั้นอันนี้กูฮู้พ่อตายพุ่น
บ่
เฮ้ย
อุ้ยข่อยก็แค่ได้แค่จอบแค่มองหั่นล่ะมันถึงสเปคเนาะ
เป็นจังไดเป็นจังไดมึงว่านั่นคือบ่
โอ้ตีเตียสันๆคัก
เฮ้ย มึงอย่าไปเฮ็ดซุ่มซี่ซุ่มหากับเราเด้อบักอันนี้
เว้ยเขาก็เขา ตามกองออกมาตามประตูอยู่หรอกเว้ย
อย่างน้อยๆมึงก็ให้เกียรติหน้านำแน
เอ่ อข่อยบ่เข้าหรอกครับประตูจะขึ้นปีนหน้าต่าง
เฮ้ย บ่หน้าบ่ได้หมายถึงจังซั่นบักอันนี้
หยัง
เราบอกว่าอุ้ย ไอ้อันนึงนั่นแม่อันอันพี่นางเพิ่นว่า
เออ
เราละมา เลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกว่าซั่น
เอา ว่าอยู่นี่เราจับบังข่อยความบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย ตาประสานตาแล้วว่าซั่นแหม่
เฮ้ย
มึงไปเลี้ยวเบิ่งเขาจังซั่นบ่
ประสานตาตอนไหนเนาะข่อยจอบอยู่บ่ไกลนึง
กูจักแล้วลองว่ากับกูซั่น
โอ้แต่ว่าเราก็สิส่องมองข่อยอยู่เด้เนาะ
นี่คันบ่ซองมันสิเห็นกันบ่บักนี่
เฮ้ย แม่นบ่แม่เกด
อืม
โอ้ นี่การนี่นี่มีแววได้ข่อยนี่
วิแต่ว่ามันก็ดีเด้เล็ก
บ่
เอ้า หน้าพร้อมมึงพร้อมดีบักห่ามึง
เฮ้ย
แม่นบ่ซั่นจัดเที่ยเดียวโลด
โอ้คันมันเถียงอยู่ใกล้กันคือสิเป็นตาฟังเนาะ
เว้ย
ไง
บันเทิงบักนี่
เว้ย เจ้าเห็นอยู่บ่ คันมันขึ้นนี่คือมันขึ้นในสนามรบนี่เสียงปืนคือสิปึกปังปึกปังอยู่เนาะ
ว่า อุ้ย อุ้ยมึงก็บอกไปทั่วที่ทั่วแดนบักนี่อุ้ย
เอ้าแม่นตัวเนาะ โอ้ยบ่แล้วเป็นตามันเนี่ยเนาะ
ว้า
เอ้าอีหลีตัว
โอ้ยมึงไปไกลๆเถียงกูเลยเด้อบ่ต้องมาใกล้
แม่นบ่
เออ
โอ้ยบ่อยู่นี่หน้ากับหลานนี่ฝันบ่
เอา แม่นบ่บักอันนี้
ว้าย บอกไปบ่มาล่ามปันขี้กาก
เฮ้ยหาเว้ามึง ก็แม่นตัว อ่าเราก็เว้าจังซั่นเนาะว่ามึงไปจอบเบิ่งเล่าแหมข้อยเห็นอยู่ดิพี่นางเพิ่นว่า
บ่
เออมึงก็เตี้ยซะไดบักนี่มึงก้มลงอั่นเขาก็เห็นฮอดหัวพุ่นมึงก้มลงวิดอยู่บ่
โอ้ โอ้ยก็บ่ล่ะ
แล้ว
โอ้ยบอกแล้วก็เขาได้ยังกินแรงนี่
โอ้ยก็จังว่ามึงก็ได้หยังกิน
เอาจริงกูจะไปเก็บผักนอก
นี่ไปเก็บผักนอกบ่
เออกูจะไปเอางัวมาเข้าคอกความ
กูไปเก็บผักนอกความ
เออ
เออแต่ว่าเขาเจ้าว่าผัดผักนอกนี่ใส่น้ำมันหอยจังซี่แล้วได้บักอันนี้
บ่
เออ
โอเคเอาเมนูเนี่ยนะเกดเด้อ
เออ เอาพริกใส่จักหน้อยนึงกระเทียมเป๊ะๆสุดยอดเลยไปเก็บมาหลายๆเด้อเดี๋ยวหน้าสิพาสู่กินกันมันถึงน้ำมันแล้วมันยุบ
โอเคโอเคโอเค
เออไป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 
โอ้เนาะ
อุ้ย ก็คือไก่สิฮอดแท้อัน คันแม่นได้อีหลีก็ดีอยู่เนาะบักเล็กพร้อมเฮาพร้อมหุ้ยแต่ว่าบักเล็กเอาไปไกลๆโลดเถาะส่งอานี่คือสิ มักมันบ่น้อ แต่ว่า อาเตี้ยเรานิสัยดีเด้หุ้ยไอ้ศูนย์เป็นจังไดเนาะไอ้ศูนย์นี่ อืมเห็นแต่หน้าก็มักแล้ว เนี่ยบอกแล้วก็ ไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อนดอก เอาเล็ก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 อย่าฟ้าไปบักอันนี้
อ๋อมียังอีก
หาเรื่องสิเว้า
เรื่องยังอีกอยู่นี่ขอจีฟ้าไปเก็บผักดอก
เอาอย่าฟ้าวบักอันนี้มื้อแลงมึงอย่าลืมไปห้องไอ้ศูนย์เด้อ
เฮ้ย ไปห้อยศูนย์มายังมานี่
เอาบักอันนี้ น่าเซ็ตกับข้าวสู่เรากิน
เฮ้ย เอา ว่าอยู่นี่เสียขอยไปห้องพญายศูนย์มากินข้าวน้ำเจ้า
เออแล้วก็อันผักอันเก็บผักหนองมาหลายๆ
เฮ้ย
อันเมนูนี่น่าสิโชว์ฝีมือจังซี่เลย
บ่
เออ อันผัด อ่าไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะผัดผักผัดผักนอกน้ำมันหอยมันเคยได้กินอยู่บ่
เฮ้ย ของฉันเลยบ่
เออแล้วก็อัน
โอ้
แต่คนเฮานี่มึงรู้จักบ่ผักอันผักนอกนี่ใบบัวบกนี่เป็นยาชนิดหนึ่งเด้
คุณน่ะ
เออ
โอ้ตะกี้ในร้านกินบ่เห็นว่าจังซี่
เอากินกันไว้ก่อนกูกับมึงหั่นนะ
อืม
อกหักก็บ่ต้องย้าน
โอ้
เออ
แกสำได้
แม่น
อืม
มึงก็กินหน้าก็กินมึงก็กินหลายๆหน้าก็กินหลายๆ
บ่
เออ
อันที่แลน้ำก้นข่อยมานี่
ไปบอกไอ้ศูนย์ว่ากินข้าวนำมื้อแลงนี่น่าเอิ้น
อือ ของฉันเลยบ่
เออบัดนี้สิมีเมนูเออแต่ว่า ระหว่างต้มปลากับต้มไก่มึงว่าอันไหนดีคือบักอันนี้
อืม โอ้ยข้อยก็จะกินต้มปลาแล้ว
เอ้า คือว่าจั่งซั้นต้มไก่บ่แซ่บบ่
อืม เออสรุปแล้วจากต้มไก่กับมาเนี่ย
อันนั้นล่ะ
เราต้องทาถามคืออะไร
โอ้ ก็หามึงอยากนำเนาะน่ะก็ถามเพื่อนำ
เอ้าบ่อยู่นี่เสียข่อยอยู่กินน้ำอยู่บ่
เอาไปกินนั่นตัว
บ่
อืม
จักแล้วเจ้าอยากกินสองต่อสองนะ
โอ้ยบ่ล่ะอาเตี้ยก็อยู่
บ่
เอออาเตี้ย
อีหลีบ่
เอ้ามันก็นี่แหมมันก็บ่เอาไป
เออข่อยลืมว่ะ
อุ้ย
เอ้ยข่อยสิเก็บมาหลายๆเด้อเด้อเก็บเด้อ
นั่นจังซั่นแล้วล่ะ
ข่อยสิเก็บมาหลายๆเด้อเด้อ ยินบ่ ข่อยฟ้าวเก็บมาเลยเด้อเจ้า
คัน
ต้มต้มไก่ข่อยก็กินโอเค
พุ่นพุ่น
มีปัญหา
พุ่นที่แรกคือสิบ่เอาบักอันนี้
โอ้ยข่อยก็ลืมคือพ่อ
มึงนี่เขามาอยู่ตั้งสองสามมื้อแล้ว
อืม
หาโอ้ได้มึงนี่
อืมนี่เด้อมื้อแลงเด้อเดี๋ยวเด้อเก็บข่อยสิเก็บมาถุงบักไงเลยเด้อ
นั่นละ อันอาเตียนี่เราตำน้ำพริกกะปิจังสี่เลยบักอันนี้
บ่
โอ้ยฝีมือีเรา
อ ข่อยสิได้กินฝีมือบาดนี้แล้วนะเกียรติ
เออ
<laughs> ได้การเลย
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
เออ
เดี๋ยวอันน้าสิไปบอกอ่านี่เห็นเราเฮ็ดกับข้าวไว้เพื่อพร้อมเพื่อมึงพร้อมเพื่อไอ้ศูนย์พร้อม
เออ บ่
เด้อ
อืม ยังบ่เลี้ยวยังบ่ลืมอีกอยู่
เอ้าบักกะนี่ไหมหรือมึงสิบ่กิน
เออกิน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 เอาซะละ
อืม
ข่อยสิฟ้าไปเก็บผักงอก
เออมึงนี่โอ้ย
ใหญ่
งึดหลาย